เอาแนวไหนเนี่ยแนวนี้เหรอ แนวนู้นเหรอ
ไปลูก ย่างไปน้ำย่างในร่องเลย ย่างเข้าไปรถ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เจ้า AR J21
เปิดระบบสับฟางก่อน
กำลังเทสระบบ
ดูข้าวก่อนว่า ข้าวมันตีไม่หมด
ไม่เป็นไรไปเลย
ข้าวตีไม่หมดดีกว่า
ก็จะมีปัญหานิดหน่อยเรื่องข้าวเตี้ยเกินไปนะครับเนื่องจากว่า น้ำเราไม่พอนะ
ตั้งได้ต้องตั้งหน่อย
ทำให้ข้าวไม่งาม ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
แป๊บหนึ่งจะเร่งก่อน
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ปรับตัวตั้งได้เดี๋ยวปรับตัวตั้งใหม่ตีไม่หมด เดี๋ยวปรับตัวตั้งหน่อยเพราะว่าตีไม่หมดนะครับ ถ้ามีฟางข้าวติดตัวนี้เราพยายามมาออกเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้ผมยัดผิดไปหน่อยนะครับ มันคือตัวนี้ไง ตั้งตัวนี้หน่อยเดี๋ยวผมตั้งตัวนี้ตั้งตัวนวดให้นวดหนากว่านี้หน่อย
กำลังเซตระบบนะครับเนื่องจากว่าข้าวต้นเตี้ยนะครับเราต้องปรับ
เดี๋ยวต้องปรับให้ต่ำกว่านี้อีก
ลดให้ต่ำลงนะครับ
แล้วปรับให้ลงต่ำนี้หน่อยแล้วก็เดินให้ไวกว่านี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวปรับตัวนวดให้หนักๆหน่อย
เพื่อที่จะให้ balance นะครับกับ พื้นที่นะครับกับนาข้าวนะครับแล้วแต่
หรือมันเข้าไม่ได้มากกว่าวะ
มันแล้วแต่ข้าวนะครับแต่ละรอบนะครับ
พอข้ามมาสองชั้นใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวไม่อย่าเพิ่งปรับก็ได้ เพราะตีกำลัง
กำลัง เทสระบบให้
เดี๋ยวลองดูใหม่เดี๋ยวปรับลูกให้ต่ำกว่านี้
แปลงข้าวนะครับ
ผมตั้งเชิดไปหน่อยเดี๋ยวลองดูใหม่ เดี๋ยวปรับให้ต่ำสุดเลย นะครับแล้วก็ปรับนี้ให้ต่ำ
อันนี้เราจะปรับให้ต่ำลงอีกนะครับเพราะว่าข้าวต้นเตี้ยนะครับ
ต่ำแล้ว ลองดู
ระบบที่เซตมาก่อนหน้านะครับก่อนที่จะเขียวก็คือเป็น นาข้าวญี่ปุ่นปกตินะครับก็จะมีความสูงของข้าว สูงกว่านี้นะครับเพราะว่า ระบบดินน้ำนะครับ ตามธรรมชาติเขาจะดีกว่าเรานะครับที่ญี่ปุ่น เป็นนาข้าวนอกฤดูนะครับ ก็จะมีความ สวยงามไม่เท่ากับต้นตำรับที่ญี่ปุ่น ครับก็ ถือว่าทำงานได้ดีทีเดียวนะครับ ก็คือ การลำเลียงข้าวขึ้นมานวดคอรวงนะครับ
เริ่มติดหลังอ่ะ
คือ
เอาออก
การเกี่ยวนะครับ การเก็บข้าวนะครับ แบกไปแล้วหนึ่งช่องนะครับ
ต้องเกี่ยวไปอย่างนี้
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
มันก็ปุ่มกระปั๊ม
เราปรับให้ต่ำลงนะครับ ก็จะมี ทำงานได้นิ่งนะครับตัวนี้ นี่ช่างเบิร์ดเกี่ยวให้ดูก่อนนะครับ
ต้องเกี่ยวทางนี้ทางมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ต้องหมุนมาอย่างนี้เดี๋ยวนะเข้ามุมให้ดูนะ เพิ่มอย่างนี้นะ เราเลี้ยวหน่อยเดียวเพิ่มแล้ววางเลย ดันเลย นะ
ค่อนข้างจะเก็บงานละเอียดนะครับ ตัวนี้แล้วก็ทำงานได้เร็วนะครับ
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม มาลองดูลองดู ฮะ
อันนี้ลุงให้เกี่ยวให้ตั้งแนว ตรงให้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแนวตรงด้านนี้นะครับ เรา มันจะเป็นของญี่ปุ่นโดยตรง การทำงานก็ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับสำหรับเจ้า AR นะครับ J211 นะครับ เพราะว่าเก็บข้าวได้ละเอียดนะครับ ข้าวที่ โดนปั่นนะครับ ก็ ออกหมดนะครับ ก็จะมีนิดๆหน่อยๆครับ ก็ตรงมุมเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของรถ เครื่องมือเครื่องจักรนะครับ เราก็ต้องเข้าใจการทำงานนะครับ นี่แต่ข้อดีคือทำงานได้เร็วนะครับ ลด ต้นทุนลดค่าแรงนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลา เดี๋ยวตามมุมนี้เราค่อยมาตามเก็บนะครับ เพราะว่า คันนานะครับกับ แถว ที่เราปักดำนะครับมันอยู่ชิดกัน ทีนี้เราก็ต้อง เก็บงานอีกทีนึงนะครับโดยใช้เกี่ยวมือนะครับค่อยเอามาป้อนกับเครื่องอีกทีนึงนะครับ
เข้าไปถึงตู้นวด ไม่มันต้องเข้าแนวนี้ต้องวางงาให้ติดกว่านี้ แถวสุดท้ายต้องเก็บไว้ที่หลัง เพราะแถวสุดท้ายเนี่ยมันติดขอบเกินไปมันเก็บไม่ได้
โอ้ งด
ข้ามมันออกสองชั้นเดี๋ยวก่อนดูเดี๋ยวปรับก่อนดูว่ามันได้ไหม เนี่ยตัดอย่างนี้เลย ตัดติดพื้นเลย
ครับก็จะมี
เนี่ยได้เลยนะ
ครึ่งนึงนะครับ
ต้องตัดติดพื้นเลย
กำลังแตกกอ
แล้วตรงนี้เดี๋ยวค่อยเก็บย้อน บนซ้าย ไม่งั้นมันเก็บไม่หมดไง
เดี๋ยวลุยน้ำก็ได้นะครับ ตรงนี้มีน้ำ
เพิ่มวางงาติดพื้นเลยแล้ววิ่งแทงเลย เนี่ย ต้องวางติดพื้นเลย
งานตรงหัวมุม
ต้องเว้นไว้แถวหนึ่ง ต้องเว้นไว้แถวไว้เก็บสุดท้ายหรือเว้นไว้สองแถวก็ได้ลุงเพราะว่าได้ง่ายในการเก็บ เราเว้นสองแถวเลยก็ได้แต่ต้องตัดให้ติดพื้นเนี่ยไว้สองแถวเดี๋ยวบนซ้ายมา ปัญหาเรื่องการเหยียบข้าว ซ้ายเข้าใกล้กว่า เพราะว่าติดพื้นเนี่ย ต้องยืนดูอ่ะ เนี่ยเดินเร็วๆหน่อย มันไม่ถึงเนี่ย อ่ะดูพ้นหมดไหม หมดไหม เพราะว่ามันเรากดติดพื้นไงที่มันอยู่ที่ที่ด้วยที่มันถ้าไปโยกโยกโยกปุ๊บมันหลุด ต้องวางติดพื้นไปเลย โอเคไหม ต่อไปก็อันเนี้ยที่มันเป็นอย่างนี้ <laughs> อ่ะ
เพราะว่าดำแนวนี้ไง
ลุงลองเกี่ยวดู จะสับฟางไหม
นะ
สับฟางมา
เอาอย่างนี้แหละ
เอาอย่างนี้นะโอเค เราได้เห็นด้วย
เดี๋ยวฟางเดี๋ยวหอบมาใส่ต้นไม้
ถอยเลย นั่นแหละถอยเลยยกงาขึ้นก่อน ยกงาก่อน
อันนี้ลุงเริ่ม
ถอยตรงไปเลยแล้วเราเลี้ยวนิดเดียวเราเลี้ยวแค่องศาเดียวตอนเดินหน้า
นั่งขับแล้วนะครับ
อีกหน่อยอีกหน่อยพอ พอแล้ว อ่ะเดินหน้าวางงาแล้วก็เลี้ยวหน่อยนึง เดินหน้าก่อนเราค่อยเลี้ยวครับเดินหน้าก่อนเบอร์2แล้วเลี้ยว อ่ะแหละตรงอย่างเดียวเลยตรงเลยตรงแทงนี่เลย นั่นแหละ เราทางตรงไปก่อนเพราะว่าอันนี้เรา พอยกขึ้นยกงาขึ้น แค่นี้แหละครับทำเงี้ยแทงทั้งสองรอบ
ลุงแก
มันจะได้พื้นที่กว้างอย่างนั้นตีวงแทงเท่านี้เลย
เข้าใจง่าย
อ๋อตัวนี้กว้างอยู่ ชิดนี่แล้วตีวงก็ได้ จะได้เก็บกอนี้ด้วย โอ้แต่ดังดัง นั่นแหละวางชิดพื้นเลย อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เว้นไปสองต้นเว้นไปสองต้น เว้นไปสองต้น นั่นแหละเว้นไปสองต้นเดี๋ยวเรามาเก็บที่หลัง เดินเร็วๆหน่อยก็ได้ดันเร็วหน่อยครับดันเร็วอีกหน่อยนึง น้อยไปดันเร็วอีกหน่อยนึงตัวนี้มันแก้ โอเคได้แล้ว อ๋อมันติดนี่เว้ย ไอ้นี่มันไม่เด้ง สงสัยข้าวหนาข้าวบางมาหน่อยมันเลยไม่เด้ง
บางใช่เพราะ มันขึ้นมาทีละน้อยมันรันได้น้อย
มันเลยมากอตรงนี้ถอดตรงนี้ออกก็ได้เนี่ย
อ่ะ
มันแค่ติดแค่นี้เองเนี่ยถอดนี้ออกก็ไปได้ปะ ถอดออกก็ได้ตรงนี้ มันพาติดไง
ถ้าหญ้าเยอะๆก็จะอันนี้หน่อย พยายามเกี่ยวแนวนี้